อยู่ดีแข็งจะอ่าน
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่บ้านผู้ใหญ่บ้าน บ้านอยู่สุขนะคะ ที่ตำบลปออำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงรายนะคะ ดีลืมกุญแจนะคะ ไว้ในโบสถ์ก็เลยต้องหากุญแจสำรอง อ่ะ นี่รู้สึกเหนื่อยมากอ่ะมาดูวันนี้มากับใคร
สวัสดีครับ
แพนโดจ้ะ
ผมแพนโดครับ
แพนโด
อันนี้ใครเอ่ย
ทองดีครับวันนี้เหนื่อยมากเลยนะครับ วันนี้ไปลำห้วยมาด้วยเด็กพาไปลำห้วย
เจออะไรหรือเปล่า
เจอระเบิดครับ
ใครเจอยังจังอะ
แพนครับ
เจออะไรนะคะแพน
เจอ ระเบิด เคลือบด้วยทองครับ
อ๋อ เขาบอกว่าไปน้ำห้วยวันนี้เด็กๆเด็กๆเหมือนไม่ใช่หลอกนะเด็กๆพาเราไปเที่ยวเนอะเจอแบบทองคำเปลวอะไรอย่างงี้ ก็ถือว่า เป็นครั้งแรกที่ได้เห็น
เด็กไม่หลอก
ของคนอื่น
ไม่ใช่เด็กเด็กอ่ะไม่ได้หลอกเรานะแต่เราอ่ะฉลาดไม่พอเอง
โอเคนะคะ ตอนนี้ก็ยังคงรอต่อไปจนกว่าผู้ใหญ่บ้านจะกลับมานะคะ โอเค บ๊ายบาย